ขอ กราบ พระอาจารย์รังสิมันต์และก็ขอสวัสดีเพื่อนๆผู้ปฏิบัติธรรมนะครับในโครงการทำดี101วันบูชาคุณแม่พ่อสานต่อปณิธานเจ้าคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมนะครับ ก็ วันนี้ตรงกับวัน พฤหัสที่2กันยายนพุทธศักราช 2564 ซึ่งเป็นวันที่25แล้วนะครับที่เราเองได้มาร่วมกันสวดมนต์เดินจงกรมแล้วนั่งสมาธิ กับโครงการดีๆแบบนี้นะครับเป็นโครงการที่เกิดขึ้น เนื่องจากภาวะโควิด -19 เป็นเหตุ แต่เหตุที่เกิด ก็ก่อให้เกิดสิ่งดีๆที่ตามมาเช่นสิ่งดีๆที่เราท่านๆกำลังร่วมกันปฏิบัติแบบนี้อยู่ ถามว่าหากก่อนหน้านี้ไม่ได้เกิดโควิด -19 สิ่งที่เรากำลังปฏิบัติแบบนี้จะมีโอกาสไหม มีแต่ก็คงจะไม่ได้จำนวนเท่านี้ มากถึงขนาดนี้คงจะได้ไม่มีโอกาสที่จะให้ใครต่อใครก็แสวงหาสิ่งต่างๆที่จะเป็นสิ่งซึ่งช่วยบรรเทาคลายทุกข์
ใช่
บรรเทา คลายกังวลไปได้ใช่ไหมครับพระอาจารย์
ใช่ ก็เหมือนเราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะถ้าเกิดเลือกได้ไม่อยากให้เกิดก็ไม่อยากให้มันเกิดหรอก
ใช่ครับ
<laughs> แต่มันเกิดมาแล้วเราแก้ไม่ได้
เราก็ต้องอยู่ให้ได้
เราก็ปรับตัวปรับสภาพไปทีนี้เราก็เรียกว่าเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสก็เป็นโครงการนี้ก็ดำริโดยท่าน
ครับ
เจ้าคุณอาจารย์เนาะพระราชปัญญาวชิโรดมนะครับท่านเป็นคนผู้ริเริ่มโครงการนี้เนาะก็อยากให้ญาติโยมได้มาร่วมปฏิบัติทำจริงๆจะได้จริงๆพอทำจริงๆแล้วเนี่ยจะได้มีพลังจิตพอมีพลังจิตแล้วเนี่ยอย่างอื่นก็จะได้เบาลงคลายลงนะครับ
ถูกต้องครับ
ทีนี้เนี่ยมาเรื่องของโครงการนี้นะครับก็ขอ เล่าหน่อยแล้วกันว่าเพราะว่าตอนนี้ก็มีคนสมัครมาเรื่อยๆเลยนะครับ
มีคนสมัครมาทุกวันเลยครับ
ทุกวันเลยวันนี้ก็เพิ่มมาอีก 200-300 ท่านนะครับทีนี้ก็ต้องขอโอกาสคนที่อาจจะปฏิบัติมาก่อนแล้วเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงอีกสัก7วันเราจะได้สร้างความเข้าใจ
ใช่ครับ
ในสำหรับผู้ที่มาร่วมปฏิบัติใหม่นะครับก็อยากให้ทางโยมหนุ่มช่วยแนะนำสำหรับผู้ปฏิบัติใหม่นะครับสำหรับเพิ่งเข้ามาในโครงการนี้
ถูกต้อง โอเคนะครับก็ ในแต่ละวันนะครับก็แนะนำให้ทุกท่านนะครับตื่นมาตี 5นะครับตี 5ตรงหรือจะก่อนหน้านั้นก็ได้บางท่านบอกว่าเท่าที่ทราบมาตื่นตี 4ก็มีนะครับก็ทำกิจวัตรของตนเองแล้วเมื่อพร้อมทุกท่านก็สามารถเดินจงกรมก่อน ใช้เวลาประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับก็เดินจงกรม เสร็จแล้วประมาณ 5:30 เราก็มาฟังพระธรรมเทศนาจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมก็ในแต่ละคลิปในแต่ละตอนนั้นก็จะมีความแตกต่างกันไปก็ใช้ระยะเวลาประมาณ15นาทีนะในแต่ละคลิปนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเวลา 5:45 เราก็มาสวดมนต์ทำวัดเช้า กับคณะสงฆ์วัดเทพเจติยาจารย์สวดมนต์เสร็จเราก็จะมีการนั่งสมาธิเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงต่อด้วยการแผ่เมตตา หลังจากนั้นจะเป็น พระธรรมเทศนาของท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาวชิโรดมนะครับจนกระทั่งว่าจบอันนั้นก็เป็นเสร็จกิจกรรมช่วงเช้าแล้วช่วงเย็นก็ประมาณนะครับ 18:00 น.
18.00 เลยดีกว่า
10:00 18 นาฬิกา
ก็ได้เริ่มกันครับ
ตรงนะครับก็จะมีการฟังเทปบรรยายธรรมะของ เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็ต่อด้วยการมาพบปะพูดคุยกับทีมประชาสัมพันธ์นะครับโดยพระอาจารย์รังสีมันและก็ผมเรืออากาศโทจักรพันธ์อภิรัตตานนท์นะครับ เสร็จจากการประชาสัมพันธ์ก็จะเป็นการสวดมนต์ในช่วงค่ำนะครับเวลาประมาณ 1 ทุ่มตรงนะครับก็สวดมนต์เสร็จก็จะเป็นการนั่งสมาธิ15นาทีแล้วก็ฟังธรรมบรรยาย ก็เป็นอันว่าจบเสร็จสิ้นนะครับแล้วในระหว่างวันเราก็มีโอกาสที่จะได้ทำวิทิสาสมาธิครั้งละประมาณ5นาทีนะครับอาจจะทำมากกว่า1ครั้งก็ได้ถ้าแต่ละท่านจัดสรรเวลาได้นะครับแต่อย่างน้อยๆอยากให้ทำสักคนละ5นาทีเพื่อให้มันจบกระบวนการใน1วันนี่คือตารางการปฏิบัติสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับก็จะได้เข้าใจขั้นตอนตรงนี้
ครับก็ร่วมเนาะถ้าเกิดสะดวกตอนเช้าเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมตอนเช้าได้สะดวกตอนค่ำก็ร่วมตอนค่ำก็ได้นะครับหรือไม่สะดวกเลยก็ปฏิบัติส่วนตัวส่วนตนเนี่ยกลางวันวิทิสาสมาธิก็ได้หรือว่าจะก่อนนอนก็ได้
นะครับ ได้ ได้ครับ ได้ครับ
ครับหลักใหญ่ใจความท่านเจ้าคุณอาจารย์ก็อยากให้ได้ทุกคนได้ร่วมปฏิบัติเนาะเหมือนที่เราไปชักชวนกันมาเนี่ยในกลุ่มนักศึกษาเพื่อนนักศึกษาบางทีเนี่ยเห็นบอกว่ามีการไป
ครับ
ชักชวนกันมาในส่วนของนักศึกษาด้วยใช่ไหมโยมหนุ่มครับ
ใช่ครับ <laughs> ก็ยังมีการนะฮะคือคนที่เข้ามาก่อนเนี่ยเมื่อมาปฏิบัติแล้วรู้สึกว่าดีปฏิบัติแล้วรู้สึกว่ามีความสุขปฏิบัติแล้วรู้สึกว่าคลายทุกข์ลงก็ไปบอกต่อก็คนที่ไปบอกต่อก็เป็นสะพานบุญก็ทำให้ได้บุญสะสมมากขึ้นไปอีกนอกจากว่าปฏิบัติด้วยตนเองแล้วเนี่ยก็ยังเผื่อแผ่ไปถึงคนที่เราปรารถนาดีไปถึงคนที่เรารักนะครับเราก็ชวนกันมาเพราะฉะนั้นก็จะมีคนเนี่ยเดินเข้ามาสมัครอยู่เรื่อยๆเสมอๆนะครับ
อย่างเช่นกลุ่มของอาจารย์ป้อมเนาะเห็นบอกว่ามีคุณโยมท่านหนึ่งเนี่ยโอ้โหไปชักชวนมาได้50กว่าท่าน
เ
ส่งลิงก์ไปส่งลิงก์ของไลน์กลุ่มอะเข้ามาตึ้ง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 เข้ามาเป็นชุดเลยครับ
ป็นกลุ่มเดียว ที่เขาบอกว่าคนที่อยู่ในกลุ่มเขาบอกว่าเป็นกลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวทุกเวลานาที
ครับ
นะครับ ส่งข้อความหากันทักทายหากันอะไรต่าง
เนี่ย
ประกอบกับเรื่องของโทรศัพท์มาหาพี่เลี้ยงเกิดอาจารย์ป้อมตลอดเวลาทั้งวันเลยนะครับอันนี้ก็ยินดีนะครับ
เรียกว่าเปิดบริการ24ชั่วโมงเลยใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> ประมาณนั้นเลยครับ
ครับก็
อาจจะเป็นเพราะว่ากลุ่มหนึ่งนะครับสมัครเข้ามาเอ๊ะอยู่กลุ่มไหนดีนึกอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกก็กลุ่มหนึ่งไว้ก่อนนะครับ
ครับ ทีนี้ก็ยังมีกลุ่มอื่นอีกนะครับอย่างเช่นกลุ่มของทางวัดธรรมมงคลก็มีเนาะกลุ่มคณะปุริสาสมาธิ
ครับ
ของอาจารย์วิยดาแย้มสวนเนี่ยก็มีนะครับหรือกลุ่มของอัฏฐสาสมาธิของอาจารย์ผุษดีรอบรู้เนี่ยใครเป็นกลุ่มอย่างนี้ก็สามารถเข้าไปทางกลุ่มของอาจารย์วิยดาก็ได้หรือกลุ่มอาจารย์ผุษดีก็ได้นะครับ
ครับ
สามารถเข้าร่วมได้เลยนะครับก็สามารถส่งลิงก์เนี่ยส่งลิงก์ไลน์กลุ่มเข้าไปนะครับส่งลิงก์ไลน์กลุ่มเข้าไปแล้วก็เข้ามาในกลุ่มก่อนพอเข้ามาในกลุ่มเสร็จก็ค่อยดำเนินการสมัครนะครับทีนี้เจ้าหน้าที่บอกมานะครับนี่ทางพระอาจารย์อนันต์นะครับท่านเป็นคนคุมเรื่องของการ stream นะครับท่านแจ้งเวลาอัปเดตนะครับปัจจุบันนี้เราจะเริ่ม stream ก็คือถ่ายทอดสดทาง Facebook ทาง YouTube ทาง Zoom เนี่ยตอนเช้าเริ่มตั้งแต่ ตี 5:10 น.
อืม
ตี 5:10 น.เริ่มแล้วเพราะว่าด้วยว่าพระธรรมเทศนาพระอาจารย์หลวงพ่อที่เราเปิดเนี่ยบางทีมีความยาวมากกว่า15นาที
ครับ
ก็เลยดันให้มาเปิดเร็วขึ้นดังนั้นก็ระหว่างเดินจงกรมเนี่ยก็สามารถเปิด
ครับ
เทปธรรมบรรยายเทปพระธรรมเทศนาของพระอาจารย์หลวงพ่อได้ด้วยนะครับ
ได้ด้วย
แล้วก็ช่วงเย็นก็ตั้งแต่ 18.00 น.ก็เริ่มเข้าระบบแล้วทีนี้อาจจะสัก
ครับ
8:10 น.
ครับ
นะครับก็จะได้เริ่มเปิดพระธรรมเทศนานะครับดังนั้นเนี่ยช่วงเช้าก็จำเลขสวยๆไว้กันนะ015 0510 ตี
0510
5:10 น.นะครับช่วงเย็นก็ 6 โมงเย็นนะครับสะดวกมาร่วมเวลาไหนเข้ามาแล้วถ้าเกิดไม่สะดวกก็ไม่ว่ากันโครงการนี้นี่เรายืดหยุ่นเต็มที่เลยขอให้ได้มาร่วมปฏิบัติสำคัญคือ
ครับ
เวลาไหนก็ได้นะครับมาร่วมปฏิบัติพร้อมหมู่คณะก็จะดีมากๆแต่ทีนี้ถ้าเกิดตอนเช้าต้องขับรถ ไปทำงานก็เปิดฟังปฏิบัติไม่เต็มที่ก็ไม่เป็นไรหรือว่าต้องทำงานแต่เช้าก็ไม่เป็นไรก็สามารถมาปฏิบัติตอนค่ำส่วนตัวก็ได้นะครับเวลาไหนก็ได้นะครับยืดหยุ่นขอให้ได้ปฏิบัตินะครับให้ได้ประโยชน์แล้วก็มีคนถามมาว่าเอ๊ะจะจบยังไง จะจบยังไง
หมายความว่า
หมายถึงจะผ่านหลักสูตรนี้ยังไงจะผ่านแบบปฏิบัติธรรมนี้ยังไง
อ๋อเวลาที่เราปฏิบัติแล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีการบันทึกใช่ไหมครับบันทึกนั้นก็คือล่าสุดนะครับเราไม่อยากย้อนหลังกลับไปหาแบบฟอร์มเดิมๆแล้วเอาล่าสุดเลยครับเรามีการ
ครับ ครับ
หลายๆกลุ่ม เริ่มปฏิบัติกันแล้วก็คือไปแปะลิงก์ในเรื่องของการกรอกแบบฟอร์มการปฏิบัติเป็น Google Form
ครับ
ไว้ในโน้ตแต่ละกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นพี่เลี้ยงท่านใดที่ปฏิบัติแล้วก็แนะนำให้ ผู้ที่ปฏิบัติในกลุ่มเนี่ยได้ทราบว่าเราได้แปะลิงก์นี้ไว้ในโน้ตของแต่ละห้องแล้ว ทุกท่านทราบแล้วก็ถึงเวลาก็เข้าไปบันทึกไว้ส่วนท่านที่เข้าไปบันทึกแล้วบางทีอาจจะบันทึกผิดพลาดอันนั้นก็ไม่เป็นไรก็แจ้งไว้
จริง
แจ้งมาแล้วก็ไปบันทึกไอ้ที่ถูกต้องไว้ในวันนั้นอีกทีหนึ่งก็ได้เดี๋ยวเวลาที่
แจ้ง ครับ
พี่เลี้ยงเขาดูสรุปคะแนนเนี่ยเขาก็อาจจะดูในช่องของ
หมายเหตุ
สุดท้ายของในวันนั้นๆว่าอ๋ออันนี้น่าจะเป็นอันที่ถูกต้องที่สุดแล้ว
อ่าฮะ ครับ
ที่ก่อนหน้านี้บันทึกไว้อาจจะผิดอย่างนี้เป็นต้น
เดี๋ยว คือตอนนี้เรื่องการลงคะแนนอะไรต่างๆถือว่าเป็นเรื่องรองนะครับคุณโยมก็คือสำคัญคือที่ว่าให้ได้มาปฏิบัติแล้วเสร็จแล้วเจ้าคุณอาจารย์ท่านก็มีประกาศนียบัตรให้กับของชำร่วยให้มันก็เลยเป็นเหตุว่าเราก็มาจดสถิติกันแล้วสถิติจดอันเนี้ยก็เพื่อที่ว่าทั้งโครงการเนี่ยคนประมาณ
ครับ
8,000 กว่าท่านเนี่ยก็อยากจะได้ทราบกันเหมือนกันว่าได้ร่วมกันปฏิบัติไปกี่นาทีกี่ชั่วโมง
ครับ
เนี่ยจะเป็นตัวเลขแห่งความประทับใจของเราที่เป็นสถิติแห่งความภาคภูมิใจร่วมกัน
แห่งความภาคภูมิใจ
ดังนั้นเนี่ยถึงต้องมีพี่เลี้ยงนะครับพี่เลี้ยงก็จะคอยมาช่วยประสานงานในการว่าประสานงานเรื่องของชื่อก็ตามหรือว่าจะได้จัดส่งของที่ระลึก
ครับ
พอเมื่อจบโครงการแล้วเนี่ยประมาณวันที่19พฤศจิกายนเนี่ยก็จะได้มีประกาศนียบัตรให้กับของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆให้ก็ได้เป็นอนุสรณ์ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเราได้มาทำดีร่วมกัน101 วัน
แล้ว เราก็ไม่แน่ใจว่าถึงวันนั้นจริงๆท่านอาจจะได้โชคดีมีโอกาสเดินมารับของรางวัลที่วัดเทพเจติยาจารย์ก็ได้
นั่นแน่อาจจะมีพิเศษพิเศษ
คือทุกอย่างอาจจะคลายล็อกแล้วทุกอย่างสถานการณ์โควิดอาจจะดีขึ้นจนสามารถที่จะเดินทางไปมาหาสู่เยี่ยมเยียนกันได้แล้วทุกท่านผมเชื่อมั่นว่าใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่หนอวัดเทพเจติยาจารย์เนี่ยท่านจะสามารถเดินทางมาได้นะครับมาร่วมกันปฏิบัติสมาธิสัญจรอย่างที่เคยปฏิบัติกันมานะครับ
<laughs> ครับ ก็ ครับ ทีนี้ระหว่างนี้ที่ยังติดเรื่องโควิดกันอยู่เนาะก็ปฏิบัติตามมาตรการของทางคุณหมอแนะนำกันเพื่อให้คุณหมอจะได้ผ่อนบรรเทาเพราะเราก็จะได้ช่วยเป็นคุณหมออีกแรงหนึ่งคุณหมอว่าไงก็ว่าตามกัน
ครับใช่ใช่ ครับ
ช่วยกันไปนะครับและทีนี้เนี่ยในการของว่า
ครับ
ของที่ว่า เข้ามาเถอะครับตอนนี้ไม่ต้องกังวลว่าเรียนจบเรียนไม่จบยังไงขอให้มาปฏิบัติเถอะธรรมดาบางที่เนาะสถาบันการศึกษาข้างนอกบางทีเขาก็พูดหยอกๆกันจ่ายครบจบแน่ <laughs> ที่นี่ของเราเนี่ยเข้ามาปฏิบัตินะครับเนี่ยก็มีเพื่อนกัลยาณมิตรมีพี่เลี้ยงเนี่ยเข้ามาร่วมปฏิบัติแล้วก็ร่วมกันช่วยกันจดบันทึกซึ่งรายละเอียดตรงส่วนนั้นเนี่ยเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวทางพี่เลี้ยงก็ค่อยๆสร้างความเข้าใจให้นะครับดังนั้นเนี่ยเข้ามาในกลุ่มก่อนเพราะยังไงระยะเวลาเนี่ยเรามีอีกอีก
ครับ
2-3 เดือนเนาะสบายๆแล้วก็แจ้งข้อมูลกับทางพี่เลี้ยงทุกอย่างนะครับแล้วก็ค่อยๆสร้างความเข้าใจตรงกันนะครับทีนี้ให้มาปฏิบัติอย่างสบายใจเลยนะครับว่าเรามาร่วมสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิด้วยกัน
ครับ
นะครับอันนี้เป็นหลักใหญ่ใจความที่เราอยากให้ทุกท่านได้พลังจิตพอได้พลังจิตเนี่ยได้เหมือนมีแสงสว่างแล้วเราจะได้แบ่งแสงสว่างนี้ไปกับท่านอื่นที่กำลังมีความทุกข์ใจมีความไม่สบายใจก็เรียกว่ามันอาจจะมืดอยู่เนาะ อาจจะเวลาคิดอะไรไม่ออกก็เรียกมืดแปดด้าน
ครับมือแปดด้าน
มืดแปดด้านด้านเดียวยังไม่พอมืดเป็นแปดด้าน ดังนั้นเนี่ย
จะเห็นครับจะเห็นได้ว่าช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีคนมาร่วมสวดมนต์เนี่ยประมาณ
ครับ โอ้เดี๋ยวนี้ 3,000 กว่าท่านแล้วครับนะตอนเช้าเนี่ย
ตอนนี้ประมาณสัก 3,000 กว่าคน 3,000 กว่าท่าน แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นเนี่ยก็จะประมาณ 5,000 กว่านะครับเพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างกันระหว่างช่วงเช้ากับช่วงเย็นช่วงเช้าเนี่ยหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่สะดวกเพราะอาจจะต้องเดินทางไปปฏิบัติภารกิจนอกบ้านหรือหลายๆท่านก็ต้องมีภารกิจภายในบ้านนั่นแหละครับก็ทำให้จำนวนตอนช่วงเช้าเนี่ยก็จะน้อยกว่าช่วงเย็น
ครับ ครับ
แล้วเราก็หวังว่าช่วงเย็นเนี่ยก็จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น 5,000 กว่าก็อยากจะเป็น 6,000 กว่าอยากเป็น 7,000 กว่า และก็ต้องมีสักวันหนึ่งที่ยอดเนี่ยไม่ต้องถึง
ใช่
100% ก็ได้พระอาจารย์อาจจะสัก 90% ของจำนวนคนที่สมัครอยากให้เป็นอย่างนั้น
ครับ <laughs> ครับทีนี้ที่เหลือเนี่ยเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเนาะที่เหลือนี่คือกำไรแล้ว
นะฮะ ใช่ใช่
ตอนนี้คือมาไกลเกินกว่าที่คิดแล้วตอนแรกตั้งไว้500ตอนนี้มาทะลุ
ใช่ครับ
8,000 มาสวดมนต์ตอนเย็น 5,000 มันก็เป็นหน้าที่เรื่อง
ใช่ครับ
เป็นเรื่องที่น่าปิติยินดีมากนะครับที่ได้มีคณะผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเยอะขนาดนี้มาเป็นหัวจิตหัวใจเดียวกันมาโดยที่ว่ามาร่วมปฏิบัติด้วยกันครับ
น่ายินดี ครับ มีเป้าหมายร่วมกันครับ
มาสร้างความสามัคคีด้วยกันนะครับดังนั้นเรียนเชิญนะครับก็สามารถจะ ทำอาจจะทำเหมือนคุณโยมกลุ่มที่1ก็ได้นะส่งลิงก์เนี่ยลิงก์ในกลุ่มเนี่ยครับรับจากพี่เลี้ยงเนี่ยแล้วก็ส่งไปแล้วก็เชิญชวน
ช่วยกันส่งต่อ
ชวนเพื่อนอะไรเนี่ยหรือคนรู้จักที่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขาว่างอยู่หรือเขามีเวลาอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ก็จะได้เข้ามาในกลุ่มก่อนพอเข้ามาในกลุ่มเสร็จแล้วเนี่ยชวนมา ร่วมปฏิบัติตอนเช้าหรือตอนเย็นไอ้อย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวพี่เลี้ยงแนะนำหรือเรื่องสมัครเรื่องอะไรต่างๆเล็กๆน้อยๆเนาะไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลครับแล้วก็จดบันทึกก็จดไปก็ร่วมเป็นสถิติแห่งความภาคภูมิใจด้วยกันว่าทั้งโครงการเรามาปฏิบัติเนี่ย
ไม่ต้องกังวล ใช่ครับ
จะได้จำนวนเท่าไหร่แล้วสุดท้ายเนี่ยท่านเจ้าคุณอาจารย์ท่านก็จะมีประกาศนียบัตรแล้วก็มีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆมอบให้นะครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นหลักใหญ่ใจความเรามาเอาบุญกุศลมาเอาอริยทรัพย์นะครับในส่วนนี้ก็จะได้ชักเชิญชวนกันยังเหลืออีกกี่วันเนี่ยโยมหนุ่มตอนนี้
เชิญชวนกันมา ก็วันนี้วันที่2ก็จะเหลืออีก7วันนะครับ
ครับ
เรายังจะเปิดโอกาสรับสมัครจนถึงวันที่9กันยานะครับก็คือวันที่9เดือน9นะครับยังไงก็ฝากเชิญชวนกันไว้นะครับยังมีเวลาอีก7วันนะครับกับโครงการทำดี101วันบูชาคุณแม่พ่อสานต่อปณิธานเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมนะครับ ก็ฝากไว้ตรงนี้
ครับได้มาร่วมเก็บอริยทรัพย์ด้วยกันเนาะอย่างนั้นท่านไหนที่รู้สึกว่าเป็นห่วงเพื่อนเป็นห่วงญาติพี่น้องรู้สึกว่าเขามีเวลาว่างหรือว่าเขากังวลใจอยู่เนี่ยก็ทดลองทดสอบก็ได้ครับก็จะได้เชิญชวนมาร่วมกันสวดมนต์เนาะอย่างน้อยก็จะได้มาบรรเทาทุกข์คลายทุกข์กันนะครับก็ได้มาร่วมกันชวนไปในทางที่ดีเรามาเป็นกองทัพธรรม
ครับ แ
มาพาคนขึ้นที่สูงกันครับ
ล้วก็ช่องทางในการ ร่วมกันสวดมนต์ก็จะเป็นอันที่1ก็คือทาง Facebook
ครับ
อันที่2ก็คือทาง YouTube ช่องทางที่3ก็คือ Zoom Application นะครับ
ใช่ครับมี3ทางก็คือทาง Facebook วัดเทพเจติยาจารย์นะครับ2ก็คือทาง YouTube วัดเทพเจติยาจารย์
ครับ
3ก็คือทาง Zoom นะครับแอปพลิเคชัน Zoom เรามีศาลาปฏิบัติธรรมออนไลน์นะครับ 3ช่องทางนี้นะครับก็สามารถเข้ามาร่วมได้เลยแล้ววันไหนเนี่ยท่านไม่ได้มาตอนเช้าเนาะหรือว่าตอนค่ำเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้ทางพี่เลี้ยงก็จะส่งลิงก์ย้อนหลังไปให้
ครับ ครับ
ว่าพระธรรมเทศนาที่เปิดตอนช่วงเช้าเนี่ยมีกันไหนนะครับหรือว่าตอนช่วงค่ำมีกันไหนท่านสามารถกดติ้งเข้าไปเลยในไลน์ดังนั้นเข้ามาในไลน์กลุ่มก่อน
ครับ
เข้ามาในไลน์กลุ่มมีพี่เลี้ยงดูแลเป็นอย่างดีนะครับแล้วอย่างอื่นก็ค่อยๆค่อยๆปฏิบัติตามที่พี่เลี้ยงแนะนำกันนะครับแนะนำเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันนะครับเพราะว่าอยู่กันหลายคนเนาะห้องหนึ่ง100กว่าคน200คนบางห้อง300กว่าแล้ว
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
<laughs> ครับ
เป็นงานมหกรรมนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ ท่านเจ้าคุณอาจารย์ท่านได้มาถึงบริเวณอาสน์สงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นก็ขอเชิญชวนเจริญพรนะครับคุณโยมช่วยกันนะอีก7วันเรามาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์กันมาสร้างความดีกันกับการทำดี 101วัน
เป้าหมายเราเท่าไหร่นะครับพระอาจารย์
ตอนนี้กำไรแล้ว
กำไร
ได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณโยมจะช่วยกันนะชอบเลขไหนช่วยกันแล้วกันนะโยมนะ
แต่ถ้าถึงหมื่นเร็วๆได้ก็ยิ่งดีใช่ไหมครับ
นั่นแหละได้ก็ยิ่งดีเลยนะครับดังนั้นก็เชิญชวนกันในกลุ่มกันจะไปเชิญชวน
ครับ
ญาติธรรมมาร่วมกันปฏิบัติธรรมเนาะมาเอาบุญกุศลกัน
ครับครับ ร่วมกันเป็นสะพานบุญแล้วกันนะครับ
ครับ
ครับ
ลำดับต่อไปก็จะได้มอบให้กับทางพิธีกรจะได้ดำเนินรายการกันต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ